ไม่ใช่แค่เรื่องของขยะที่ทำให้น้ำเน่าเสียนะครับผักตบชวาก็เป็นปัญหาเยอะนะ
ค่ะ เออ
บางพื้นที่เนี่ยโอ้โหเต็มเลยเด็กเนี่ยไปกระโดดเล่นเป็นสนามฟุตบอลเลยอะ
เออใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีการนำผักตบชวาเนี่ย
ครับ
มาทำเป็นกระเป๋าก็ได้คุณต้นกล้าเคยเห็นไหม
เอานี่ไงได้เคยเห็นครับมาทำเป็นภาชนะต่างๆได้แต่ว่าล่าสุดครับคุณผู้ชมพาไปดูกล้าลองกล้าลุยทำดินปลูกคุณภาพดีที่สำคัญปลูกต้นกัญชาได้ด้วย
เออ อู้
ติดตามในกล้าลองกล้าลุยเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
สนับสนุนโดย ตอบทุกไลฟ์สไตล์ในแบบคุณ Hilux Revo Double Cab ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า
โอ้โหหนักขนาดนี้ยังไหวนะครับคุณผู้ชมครับจากประสบการณ์การเดินทางไปทั่วประเทศนะครับแล้วต้องใช้รถบรรทุกของเยอะๆแบบนี้ผมและทีมงานกล้าลองกล้าลุยเราขอยกนิ้วให้เลยครับผมเยี่ยมไหมครับ นี่แหละครับผมยกนิ้วให้ Toyota Hilux Revo Double Cab คันนี้ครับมา
ก็เพราะ Toyota Hilux Revo Double Cab คันนี้ นอกจากจะรองรับการบรรทุกได้ดีเยี่ยม แกร่งยิ่งขึ้น นุ่มสบายอีกขั้น มั่นใจทุกการทรงตัวแล้ว ยังมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.4 GD Super Power ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้า พร้อมช่วงล่าง Super Flex Suspension โช้คอัพปรับจูน และแหนบกันสะเทือน เพื่อประสบการณ์การขับขี่ที่สบาย เพิ่มความนุ่ม แต่ลุยไปได้ทุกที่ทุกเส้นทาง ถูกใจพวกเราสุดๆ ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่าจริงๆครับ
ที่ถูกใจเราอีกอย่างก็คือระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone ครับ นี่แหละครับปรับอุณหภูมิได้อย่างอิสระแยกซ้ายขวาหมดปัญหากวนใจจะเย็นมากเย็นน้อยก็เต็มที่พร้อมลุยต่อครับ
วันนี้กล้าลองกล้าลุยพร้อมกับทีมงาน เรายังอยู่กับครูหกวีรยุทธ์คำปาน ผู้จัดการคลินิกเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร พร้อมกับน้องๆแต่ละชั้นปี และชาวบ้านบรรดาพ่อพี่ๆที่เป็นสมาชิกกลุ่มเกษตรชุมชน บ้านยางอาจจังหวัดสกลนครนะครับ เราลงน้ำลุยเก็บผักตบชวากันตั้งแต่เช้า จนถึงตอนนี้เราได้ผักตบชวาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ จากนี้เราก็จะนำไปแปรรูปกันต่อยังจุดแปรรูปที่อยู่ภายในชุมชนครับ ครูหกบอกว่าชาวบ้านในชุมชน ช่วงนี้ก็จะตระเวนออกไปหาเก็บผักตบชวา มาแปรรูปแบบนี้แหละครับ นอกจากจะสามารถเอามาขายได้แล้ว ยังแปรรูปต่อยอดสร้างมูลค่าได้อีก และที่สำคัญหมดปัญหาเรื่องผักตบชวาที่มีปริมาณมากในชุมชนลงได้ กลายเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส โดยเฉพาะดินปลูกสูตรเฉพาะที่มีแร่ธาตุสูงอีกด้วยนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อจากนี้ผ่านการทดลองและทดสอบคุณภาพมาแล้วนะครับ
ผักตบชวานี่เราใช้ได้แทบจะทุกส่วนเลยนะ ส่วนรากก็ได้ใบลำต้นได้หมดเลยครับแต่ว่าต้องผ่านเครื่องที่เขาบอกว่าเป็นเครื่องสับเพื่อที่จะย่อยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับกองที่เห็นเนี่ยใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้พร้อมนะครับพ่อ มาเสียบเลยครับพ่อมา พร้อมทำงานนะฮะโอเค ไปพ่อเขาจะได้ส่งต่อเนาะ
งานแรกก็คือการสับหรือหั่นผักตบชวาให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับ ต้องสับทั้งต้นรวมทั้งราก และดินตะกอนจากธรรมชาติมีประโยชน์ต่อพืช แต่งานนี้เพื่อให้ได้มุมภาพสวยๆ สภาพของช่างภาพของเราจึงเป็นแบบนี้ครับ
ให้ดูสภาพช่างภาพเราครับ เดี๋ยว อันนี้ คือ เละมากครับ เละทุกจุด แล้วคืออยากได้มุมสวยเนาะ หัวเหอไปหมดแล้วอะ ไปฮะไป ตอนนี้ผมสบายนะแต่คนนี้ไม่สบายเพราะว่าผมลงน้ำไปแล้วเรียบร้อย โอ้โหหลัง ไปเลยซักไงเนี่ย
เลอะจากการหาผักตบชวาก็ต้องมาเละงานนี้ต่อ ผักตบชวาจะใช้ในปริมาณเยอะหน่อยนะครับ ดังนั้นเราจึงค่อนข้างใช้เวลากับขั้นตอนนี้ครับ ผักตบชวาที่ละเอียดแล้วจะนำมาผสม แกลบดำ แกลบดิบ ขี้วัว ดินร่วน และน้ำหมัก EM ในอัตราส่วนผักตบชวา 3 ส่วน และส่วนที่เหลืออย่างละ 2 ส่วน คลุกเคล้าให้เข้ากัน หมักทิ้งไว้ 7 วัน และสุดท้ายหน้าตาของดินที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คุณสมบัติของดินดังกล่าว สามารถปลูกพืชได้ทุกชนิด อุดมด้วยแร่ธาตุที่หลากหลาย เหมาะกับพืชผักสวนครัว ไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ผล ครูหกบอกว่า โดยเฉพาะสายเขียวอย่างกัญชา ที่กลุ่มวิสาหกิจเกษตรผสมผสานภูมิบ้านแป้นแห่งนี้ ได้นำสูตรดินจากผักตบชวา ไปผลิตขายและต่อยอด จนสามารถเพาะขยายพันธุ์ต้นกัญชาขายอย่างถูกกฎหมาย สร้างรายได้ให้คนในชุมชน แค่ผลิตดินปลูกจากผักตบชวาขาย ก็มีรายได้หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นบาทต่อเดือน เรียกว่าแทบจะหมักและผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดแล้วนะครับ จากผักตบชวาไปสู่ดินปลูกต้นไม้ และต่อยอดเป็นดินปลูกกัญชา พรุ่งนี้จะพาไปดูอีกหนึ่งอาชีพทำงานโดยอาศัยความไวเป็นหลัก บอกคุณผู้ชมเลยนะครับ เห็นไวๆแบบนี้ รายได้ต่อวันเกือบ 1,000 บาท ห้ามพลาดนะครับ นเรศปาทานถ่ายภาพ คณาวิทย์แหวนวง ภาพมุมสูง แล้วพบกันใหม่กล้าลองกล้าลุย สวัสดีครับ โอ้โห นี่ไง นี่ไง ดู
ความเชี่ยวชาญอะเนาะ
พรุ่งนี้เนี่ยจะพาไปดูเลยครับว่าเขาทำทำไม แล้วเขาทำอะไรทำไมเขาถึงแบบทำได้เร็วขนาดนี้ แล้วเคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหรือเปล่าด้วย
นิ้วหายไปไหมยังอยู่ครบไหม
<laughs> เดี๋ยวของผมยังครบอยู่นะ
ลองหรือเปล่าได้ลองทำหรือเปล่า
ได้ลองทำครับ พรุ่งนี้ติดตามนะครับ
ค่ะ
ค่ะ